ตอนนี้เป็นตอนที่ 9.1 ครับ มาสเตอร์จะสอนวิธีการทำ Pop up Normal Dialog ขึ้นมาแจ้งเตือน มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน EWTC ครับ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์วิดีโอสอนเขียนเว็บไซต์ โดยการใช้แพลตฟอร์ม Flutter ของ Google ตอนนี้เป็นตอนที่ 9.1 ครับ มาสเตอร์จะสอนวิธีการทำ Pop up Normal Dialog ขึ้นมาแจ้งเตือน มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วเราได้ get ค่าจาก text field เรียบร้อยแล้วนี่ครับ จะมี text field อยู่ เราสามารถใช้วิธีการ get ค่าจาก text field โดยการใช้ on change แล้วก็เขียนเป็นฟังก์ชัน value แบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่มาสเตอร์เอานิ้วกดที่คำว่า login มันจะทำการ get ค่าครับเนี่ยดูนะครับ กดปั๊บ กดเสร็จปุ๊บ ที่ login จะทำการ print ว่า user คืออะไร password คืออะไร user คือ null password คือ null แต่ถ้ามาสเตอร์กรอก เช่นกรอก user ว่า AAA password ว่า BBB แบบนี้ ดูนะครับ มาสเตอร์จะลองกดด้วยคำว่า login ใหม่ เห็นไหมครับ มันจะ get ค่ามาแล้วว่า user คือ AAA password คือ BBB get นะ get นะ แต่มาสเตอร์ต้องการสิ่งนี้ครับมาสเตอร์ต้องการ ถ้าฉันเช็คว่ามันว่างเปล่าหรือ null หรือเปล่า จะขึ้น pop up มาโชว์ครับ นั่นหมายความว่ามาสเตอร์จะมาที่สิ่งนี้ครับ ตรง on press ตรงนี้มาสเตอร์ทำการนะครับ if else statement เงื่อนไขตรงนี้ถ้า boolean เป็น true ทำงานที่นี่ ถ้าเงื่อนไขตรงนี้เป็น false ทำงานอยู่ในใต้ else ไม่งงนะ ไม่งงนะ แต่เงื่อนไขตรงนี้เกิดจากตัวแปร 2 ตัวก็คือ user กับ password เกิดจากตัวแปร 2 ตัวผมขออนุญาตใส่เป็นวงเล็บไว้ก่อน ตัวแปร 2 ตัวนะครับ ตัวแปร 2 ตัวตรงนี้ก็คือเกิดจากเงื่อนไขของ user กับเงื่อนไขของ password ซึ่งมันจะต้องทำการ or กันหรือหรือนั่นเอง จะทำการใส่มันด้วยคำว่า pipe แบบนี้ ไม่งงนะครับ ฉันทำการเชื่อมต่อ 2 ตัวนี้ด้วยหรือนั่นเองแบบนี้นะครับ true or true ได้ true true or false ได้ true false or true ได้ true ต้อง false or false ถึงได้ false นั่นหมายความว่าสิ่งนี้จะต้องนะครับ ตัวที่เป็น user user จะต้องนะครับ ถ้า user มันเท่ากับ 2 ทีกับ null null หรืออีกทีครับ User user is empty หรือเปล่า เห็นไหมครับ ฉันจะดูว่า user เนี่ยมันเท่ากับ null ก็คือตอนที่เป็นตัวแปรครั้งแรกเป็น null หรือถ้าคุณกรอกไปแล้วเนี่ยแล้วคุณไม่กรอกเลยเลยเนี่ยมันจะเป็น is empty นั่นเองแบบนี้นะครับ อีกอันนี้ก็เหมือนกันครับ เราสามารถเขียนแบบเงื่อนไขข้างหน้านี้ก็ได้ แต่ว่าจะสอนอีกแบบนึงครับ คือว่าบางครั้งเนี่ยภาษา Dart เนี่ยสามารถเขียนอย่างย่อได้นะครับ เราสามารถย่อได้เป็นแบบนี้ครับ pa password ใส่เครื่องหมายคำถาม ตรงนี้มีความหมายว่ามันเป็น null หรือเปล่า .is is empty ตัวนี้มีความหมายว่ามา or กับ is empty หรือเปล่า เสร็จแล้วก็เครื่องหมายคำถาม2ที ครับกับคำว่า tr true ครับแบบนี้ คุณสามารถเขียนแบบข้างหน้านี้ก็ได้ หรือเขียนแบบข้างหลังนี้ก็ได้ มีค่าเท่ากันนะครับ อันนี้คือตรงๆเลย user equal กับ null or is empty อันนี้ก็ use password equal กับ null or is empty แล้วถ้าเกิดว่าตรงนี้มาทำการเป็น true มันจะทำการตรงนี้เหมือนกับเป็น and and ครับนะครับ กับ true นั่นเอง ไม่งงนะ เราสามารถสองข้างหน้าเนี่ยมีค่าเท่ากัน นะครับ แล้วคุณจะยึดตัวไหนสักอันหนึ่งก็ได้ ไม่ซีเรียสนะครับ ถ้ามัน true ทำไรล่ะ ถ้ามัน true มันจะทำการพิมพ์ข้อความครับ print print ข้อความง่ายๆว่านะครับ have space have have space space แบบนี้มีช่องว่าง แต่ถ้าไม่ว่างล่ะ ถ้าไม่ว่างมันจะทำการขึ้นข้อความว่า print print นะครับ ชื่อว่า no space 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 ไม่มีช่องว่างนั่นเองแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้มันจะลอง fresh เอาใหม่นะครับ ขอกดเป็น R ใหญ่หนึ่งที มันจะเป็นการเคลียร์หน่วยความจำไง นะครับ ครับ ดูนะครับ ตอนนี้มันเป็น null ใช่ไหมครับไม่ต้องการกด หนึ่งที นะครับ กลับดูที่นี่ครับ มันจะบอกว่า have space ใช่ไหม เพราะว่า user เป็น null password เป็น null แต่ถ้าฉันกรอก user ไป AAA password ไป BBB แล้วกด เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า no space แล้ว เพราะว่า user เป็น AA password เป็น BB แต่ถ้าฉันทำให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็น is empty ล่ะ เช่น password ฉันทำมันเป็น is empty ลองกดใหม่ครับ empty คือช่องว่างนะครับ กดนี่หนึ่งที เห็นไหมครับ มันก็ยังบอกว่า have space อยู่ เพราะว่า password มันเป็น empty แต่ถ้าฉันกรอก password ใหม่ แบบนี้ มันก็จะ เป็น no space ละ ไม่ยากนะ ไม่ยากนะครับ ตอนนี้เราสามารถจับเหตุการณ์ได้เรียบร้อยแล้ว แต่ฉันต้องการเอา pop up มาเล่นครับทำไงดีล่ะ เอา pop up มาเล่น มาได้ทำงี้ครับ มาได้ทำการสร้าง thread ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวตรงนี้เลย ฉันทำการ future นะครับ น้อยกว่ามากกว่า data type เป็น null ครับ data type เป็น null เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มาสเตอร์จะคิดว่า data type เป็น null นะครับ เดี๋ยวนะครับมาสเตอร์ขออนุญาตสร้างอยู่ภายนอกดีกว่า เพราะอะไรครับมาสเตอร์คิดว่าในอนาคตเนี่ย ตัวที่เป็น pop up แบบเนี้ยอาจจะใช้บ่อยครับ เช่นตอนใช้ในการเลือกซื้อสินค้าเนี่ยเขาอาจจะลืมกรอกหรือไม่ได้ล็อกอินอยู่เนี่ย จะได้ขึ้นมา pop up เตือนให้ได้ว่าคืออะไรนั่นหมายความว่าทีนี้มาสเตอร์จะมาที่นี่นะครับ ขอสร้างอยู่ที่ภายนอกครับ มาสเตอร์ไปที่ widget นะเอาที่ไปที่ utility ดีกว่าครับ แล้วก็ทำการสร้างไฟล์ปานหนึ่งตัวนะครับ มันจะตั้งชื่อมันว่า dialog.dart dialog log dart dart นะครับ แล้วสร้าง thread ครับ im ก่อนฉัน import package ก่อน fl control space ครับ flutter material ก่อนแบบนี้ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์ก็จะนะครับ future ละฉัน future นะครับน้อยกว่ามากกว่า data type เป็น null เป็น null นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า normal normal dialog log ด้วยเปิดตัวนี้ทำงานจะต้องทำงานต่อท่อมา build context ไว้ในช่อง context ไปแบบนี้นะครับคอมมาใส่ข้อความมาให้ครับ ก็คือ title r str string title หัวข้อที่ต้องการจะขึ้น pop up นะครับ str I string แล้วก็ message ครับ message ข้อความที่ต้องการจะทำการเผยแพร่ แล้วก็ใส่ asynchronous ไป แล้วก็มีการปิดเปิดไปแบบนี้นะครับมาต้องทำการครับ show d show dialog show dialog นะครับ tab builder ครับ master ก็ทำการกด control space ไป เลือก context เท่ากับมากกว่า sim simple dialog แบบนี้นะครับ อย่าลืมคอมมาจุด semicolon หลักนะครับ ทีนี้ก็เรียงให้สวยนะครับ ต่อไป dialog มีอะไรว่าฉันใช้ title ครับ nr ใช้เขา list list type ครับ ข้างหน้าเนี่ยมาสเตอร์จะใช้เป็น leading ฉันจะเอาภาพมาเล่นครับ ก็คือ image image นะครับ image นะครับ dot นะครับ exit นะครับ รูปภาพมันชื่อว่าจำไม่ได้ ขอดูหน่อย รูปภาพเราอยู่ใน image logo นะครับ โอเคนะครับ images/logo.png แบบนี้ครับเรียงให้สวยนะครับ ต่อไปครับ ตัวที่เป็นนะครับ title ครับนะครับ title ก็จะเป็น text text widget ครับ เอา title มาเล่นแบบนี้ นะครับ ต่อไปก็ sub subtitle ครับ text ครับ text widget ครับ แล้วก็ mess ครับ message มาเล่นแบบนี้ ฉันหาขอบเขตของ leading ตัวต่อไปก็ c children ฉันต้องการปุ่มที่เป็นตัวอักษรครับมาสเตอร์ก็จะใช้ปุ่มชื่อว่า text ครับ text b ครับ text bottom นะครับ กดแล้วได้อะไร กดแล้วได้ on page ก่อน กดแล้วได้อะไร กดแล้วได้ navigator ครับ .po ครับ เลือก pop ไป นะครับ แท็บมาที่ชายตัวนี้ครับ label จะเป็น text text widget นะครับ ว่าโอเค ง่ายๆแบบนี้นะครับมันต้องการเขียน normal dialog ง่ายๆอยู่ภายนอก นะครับ โอเค ทีนี้ดูว่าแล้วมันจะใช้งานอย่างไรล่ะ ง่ายมากครับ มันจะกลับมาที่ หน้านี้มันคืออะไรครับ มันคือ call to action นะครับเมื่อไรก็ตามถ้ามันมีช่องว่าง have space นะครับ มาสเตอร์จะทำการ call nor normal dialog นะครับ ข้อความครับก็คือนะครับ have space มีช่องว่างนะจ๊ะ แต่ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะครับ contact ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับดูบนก่อน ต้องทำเป็น contact ไปแต่ว่าจะดูแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับปั๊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 บ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวนะครับปั๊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 บ build contact ก็ถูกต้องนี่นะ คุณนะครับปั๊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 บ อันนี้ก็คืออย่าพูดนะครับ นี่คือตัวที่มันไม่มีก็คือตัวนี้นะครับ ฉัน bu ครับ build contact แล้วก็ contact ไปแบบนี้ ตรงล่างตัวแปรนะครับ เสร็จแล้วตัว build login ตรงนี้ นะครับ build login ตัวนี้ก็คือ ต้องลากมาครับ อันนี้ก็จะ จาก build ตัวนี้นะครับ bu ครับ build contact แล้วก็ c contact ไป เห็นไหมครับ เพราะเราทำการแยกเป็น method ไง มันก็เลยนะครับ con ครับ contact ไปแบบนี้ อีกหนึ่งครับปั๊บนี่ครับ นี่ไงต้องเอาตัวแปรนี้ไปใส่ไงจาก build อันนี้ก็ co ครับ contact ไปแบบนี้ นี่งงนะครับ เพราะว่า contact นี้ครับทำ content provider ส่งที่ method ตัวนี้ method ตัวนี้ ส่งที่ method ตัวนี้ method นี้ ส่งที่ method ตัวนี้ ง่ายๆนะครับ ต่อไปข้อความครับ single quote ว่า please กรุณา P L E A S P L E A S E please fill ครับกรุณากรอก fill กรุณากรอกนะครับ every E V E R Y B L A N K blank แบบนี้ครับกรุณากรอกทุกช่องนะครับ แบบนี้ นะครับ อ่ะทีนี้ไม่ได้ลองกด R ใหญ่มาอีกทีครับ ลองดูด้วยว่า มันจะได้ไหม นะครับ มันจะไม่กรอกครับ จากนั้นกดดูนะครับ 3 2 1 ตึงโป๊ะ เห็นไหมครับ มันจะมี pop-up ขึ้นมาเลย เป็นแบบนี้ ง่ายมากนะครับ pop-up นี้ก็คือเนี่ย has space please fill แล้วก็อะไรขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดูนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับ ที่ normal dialog นะครับ normal dialog นะครับ จะทำการรับค่า string 2 ตัวก็คือ title กับ message มา แต่ในการรับค่ามาเนี่ยต้องผ่านท่อบางอย่าง ท่อนั้นมันเรียกว่าท่อ context นะครับ เราต้องการต่อ context เข้ามา เพื่อที่จะให้ถ้าฉันกดคำว่าโอเคเนี่ยมันต้องหายไป ฉันกดโอเคมันจะหายไปครับแบบนี้ หรือคุณกดที่ดำๆตัวอื่นก็จะหายไปเหมือนกันแบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะทำการเช็ค space เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะทำการนะครับ ล็อกอินผ่าน API กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ API กันครับ เดี๋ยววันนี้ไม่ต้องขออนุญาตเบรกก่อน ไม่อยากให้วิดีโอยาวมากนะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ